อบกังวลนิดนึงนะคะ เพราะไม่เคยไปฝากไว้ให้ใครเลี้ยงเลยค่ะ ก็คือเลี้ยงตัวเองมาตลอด เลี้ยงเองมาตลอดนะคะทองแดงชอบใจค่ะ ก็ยังแอบห่วงนะคะ แอบห่วงว่าเขาจะลองกระดองกระแดงค่ะนี่ ขึ้นมาถึงแล้วก็นั่งเลยนะคะน้องพีทก็โอ้โหสงสัยใหญ่เลยค่ะ พอมาถึงรถนะคะงวกซ้ายเราจะเอาไปติดไว้สะสมค่ะนี่ก็นั่งรอเลยจ้า แต่ว่าเขาก็นั่งได้ไม่นานหรอกนางพีทอะ นั่งสักพักนะคะรถเมล์สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่รับชมด้วยนะคะ วันนี้ก็จะพาน้องพีทไปฝากไว้ที่สายสี่นะคะไปฝากไว้กับป้ากับลุงค่ะนึ่งการเล่นตู้กดตุ๊กตาลุงออกมารับนั่นแหละ รอลุงเอารถออกมารับนะคะ ก็ยืนรอที่หน้า ร้านนะคะ ซื้อขนมให้น้องพีทและน้องพีทก็ยืนรอกับพ่อเขานะคะ ก็ ตื่นเต้นนะคะ แม่ก็แอบห่วงนะคะว่า เย็นนี้เขากระดองกระแดงค่ะนี่ ขึ้นมาถึงแล้วก็นั่งเลยนะคะน้องพีทก็โอ้โหสงสัยใหญ่เลยค่ะ พอมาถึงรถนะคะงวกซ้ายแอบกังวลนิดนึงนะคะ เพราะไม่เคยไปฝากไว้ให้ใครเลี้ยงเลยค่ะ ก็คือเลี้ยงตัวเองมาตลอด เลี้ยงเองมาตลอดนะคะ ตื่นเต้นนะคะ แม่ก็แอบห่วงนะคะว่า เย็นนี้เขาใจแหละตามภาษาเขานะคะ นี่ค่ะ วับมาอีกทีเราก็ลงจากรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงสายสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จากเราจะ เดินทางไปเวียงจันทน์นะคะ น้องพีทก็ตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะ ดีใจนะคะ คิดว่าพ่อกับแม่จะพาไปเที่ยวค่ะ ดีดกระดองหายค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงป้ายรถเมล์แล้วนะคะ ก็ทำการรอเลยค่ะ พ่อน้องพีทก็เก็บสแตมป์มาให้แม่นะคะ เจอสแตมป์ตกอยู่นะคะ อยากไปค่ะ ลงก่อนเลยค่ะ ทำการลงบันไดเลยนะคะ ตื่นเต้นเลย พอจะได้ไปไหนมาไหนนะน้องพีทชอบค่ะ การเล่นตู้กดตุ๊กตาลุงออกมารับนั่นแหละ รอลุงเอารถออกมารับนะคะ ก็ยืนรอที่หน้า ร้านนะคะ ซื้อขนมให้น้องพีทและน้องพีทก็ยืนรอกับพ่อเขานะคะ ก็ เราจะเอาไปติดไว้สะสมค่ะนี่ก็นั่งรอเลยจ้า แต่ว่าเขาก็นั่งได้ไม่นานหรอกนางพีทอะ นั่งสักพักนะคะ รถเมล์ช่วงนี้ก็คือ ซื้อขนมให้น้องพีทก่อนนะคะ ก่อนจะเข้าไปบ้านลุงค่ะ ก็มีตู้กดตุ๊กตาด้วยนะคะน้องพีทก็เล่นใหญ่เลยค่ะ ก็คือรอจากเราจะ เดินทางไปเวียงจันทน์นะคะ น้องพีทก็ตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะ ดีใจนะคะ คิดว่าพ่อกับแม่จะพาไปเที่ยวค่ะ ดีดกระดอง ตื่นเต้นนะคะ แม่ก็แอบห่วงนะคะว่า เย็นนี้เขากระดองกระแดงค่ะนี่ ขึ้นมาถึงแล้วก็นั่งเลยนะคะน้องพีทก็โอ้โหสงสัยใหญ่เลยค่ะ พอมาถึงรถนะคะงวกซ้ายมาช่วงนี้ก็คือ ซื้อขนมให้น้องพีทก่อนนะคะ ก่อนจะเข้าไปบ้านลุงค่ะ ก็มีตู้กดตุ๊กตาด้วยนะคะน้องพีทก็เล่นใหญ่เลยค่ะ ก็คือรอช่วงนี้ก็คือ ซื้อขนมให้น้องพีทก่อนนะคะ ก่อนจะเข้าไปบ้านลุงค่ะ ก็มีตู้กดตุ๊กตาด้วยนะคะน้องพีทก็เล่นใหญ่เลยค่ะ ก็คือรอ ตื่นเต้นนะคะ แม่ก็แอบห่วงนะคะว่า เย็นนี้เขาลุงออกมารับนั่นแหละ รอลุงเอารถออกมารับนะคะ ก็ยืนรอที่หน้า ร้านนะคะ ซื้อขนมให้น้องพีทและน้องพีทก็ยืนรอกับพ่อเขานะคะ ก็ถ้าช่วงนี้ก็คือ ซื้อขนมให้น้องพีทก่อนนะคะ ก่อนจะเข้าไปบ้านลุงค่ะ ก็มีตู้กดตุ๊กตาด้วยนะคะน้องพีทก็เล่นใหญ่เลยค่ะ ก็คือรอจากเราจะ เดินทางไปเวียงจันทร์นะคะ น้องพีทก็ตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะ ดีใจนะคะ คิดว่าพ่อกับแม่จะพาไปเที่ยวค่ะ ดีดกระดองแอบกังวลนิดนึงนะคะ เพราะไม่เคยไปฝากไว้ให้ใครเลี้ยงเลยค่ะ ก็คือ เลี้ยงตัวเองมาตลอด เลี้ยงเองมาตลอดนะคะหายค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงป้ายรถเมล์แล้วนะคะ ก็ทำการรอเลยค่ะ พ่อน้องพีทก็เก็บสแตมป์มาให้แม่นะคะ เจอสแตมป์ตกอยู่นะคะไอ้และตามภาษาเขานะคะ นี่ค่ะ วับมาอีกทีเราก็ลงจากรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงสาย4เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแอบกังวลนิดนึงนะคะ เพราะไม่เคยไปฝากไว้ให้ใครเลี้ยงเลยค่ะ ก็คือ เลี้ยงตัวเองมาตลอด เลี้ยงเองมาตลอดนะคะ การเล่นตู้กดตุ๊กตาทองแดงชอบใจค่ะ ก็ยังแอบห่วงนะคะ แอบห่วงว่าเขาจะร้องก็มาถึงค่ะ ก็ทำการขึ้นรถไปเลยนะคะ เดินไปนั่งท้ายสุดเลยจ้า ที่ไม่มีใครนั่งนะคะ ต้องนั่งที่กว้างๆค่ะ เพื่อน้องพีชจะได้ ดีจากเราจะ เดินทางไปเวียงจันทร์นะคะ น้องพีชก็ตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะ ดีใจนะคะ คิดว่าพ่อกับแม่จะพาไปเที่ยวค่ะ ดีดกระดองไหนแหละตามภาษาเขานะคะ นี่ค่ะ วับมาอีกทีเราก็ลงจากรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงสาย4เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มาถึงค่ะ ก็ทำการขึ้นรถไปเลยนะคะ เดินไปนั่งท้ายสุดเลยจ้า ที่ไม่มีใครนั่งนะคะ ต้องนั่งที่กว้างๆค่ะ เพื่อน้องพีชจะได้ ดี ตอนนี้ก็เดินทางนะคะ เราจะไปขึ้นรถเมล์กันจ้า เราจะนั่งรถเมล์ไปสาย4นะคะ น้องพีชก็ทำการเดินเลยค่ะดงแดงทำการเล่นตู้กดตุ๊กตาเพราะว่าเขาไม่เคยอยู่กับคนอื่นเลย เขาอยู่แต่กับพ่อกับแม่ค่ะ แต่ว่าน้องพีชก็เป็นคนที่แบบไม่กลัวคนนะคะ อยู่กับใครก็ได้ค่ะ แต่ว่า ก็ยังช่วงนี้ก็คือ ซื้อขนมให้น้องพีชก่อนนะคะ ก่อนจะเข้าไปบ้านลุงค่ะ ก็มีตู้กดตุ๊กตาด้วยนะคะ น้องพีชก็เล่นใหญ่เลยค่ะ ก็คือรอ ตื่นเต้นนะคะ แม่ก็แอบห่วงนะคะว่า เย็นนี้เขามองขวาค่ะ มองนู่นมองนี่นะคะคืออะไรเนาะเขาสงสัยจากเราจะ เดินทางไปเวียงจันทร์นะคะ น้องพีชก็ตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะ ดีใจนะคะ คิดว่าพ่อกับแม่จะพาไปเที่ยวค่ะ ดีดกระดองจะร้องไห้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราจะไปฝากไว้แล้วตอนเย็นก็จะกลับมาแล้วก็เตรียมตัวเดินทางนะคะ ก็แอบห่วงค่ะ กลัวลูกชายร้องไห้ เพราะว่าเขาไม่เคยอยู่กับคนอื่นเลย เขาอยู่แต่กับพ่อกับแม่ค่ะ แต่ว่าน้องพีชก็เป็นคนที่แบบไม่กลัวคนนะคะ อยู่กับใครก็ได้ค่ะ แต่ว่า ก็ยังแอบกังวลนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่เคยไปฝากไว้ให้ใครเลี้ยงเลยค่ะ ก็คือเลี้ยงตัวเองมาตลอด เลี้ยงเองมาตลอดนะคะ อยากไปค่ะ ลงก่อนเลยค่ะ ทำการลงบันไดเลยนะคะ ตื่นเต้นเลย พอจะได้ไปไหนมาไหนนะน้องพีชชอบค่ะ เราจะเอาไปติดไว้สะสมค่ะ นี่ก็นั่งรอเลยจ้า แต่ว่าเขาก็นั่งได้ไม่นานหรอกนางพีชอะ นั่งสักพักนะคะ รถเมล์แหละตามภาษาเขานะคะ นี่ค่ะ วับมาอีกทีเราก็ลงจากรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงสาย4เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแอบกังวลนิดนึงนะคะ เพราะไม่เคยไปฝากไว้ให้ใครเลี้ยงเลยค่ะ ก็คือเลี้ยงตัวเองมาตลอด เลี้ยงเองมาตลอดนะคะ ลุงออกมารับนั่นแหละ รอลุงเอารถออกมารับนะคะ ก็ยืนรอที่หน้า ร้านนะคะ ซื้อขนมให้น้องพีชและน้องพีชก็ยืนรอกับพ่อเขานะคะ ก็ทำกระดองกระแดงค่ะนี่ ขึ้นมาถึงแล้วก็นั่งเลยนะคะ น้องพีชก็โอ้โหสงสัยใหญ่เลยค่ะ พอมาถึงรถนะคะงวกซ้ายกระแดงเลยค่ะ พอน้องพีชเตรียมตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการออกเดินทางเลยจ้า ลงบันไดไปเลยนะคะ ส่วนน้องพีชก็โอ้โห ลุงออกมารับนั่นแหละ รอลุงเอารถออกมารับนะคะ ก็ยืนรอที่หน้า ร้านนะคะ ซื้อขนมให้น้องพีชและน้องพีชก็ยืนรอกับพ่อเขานะคะ ก็เราจะเอาไปติดไว้สะสมค่ะนี่ก็นั่งรอเลยจ้า แต่ว่าเขาก็นั่งได้ไม่นานหรอกนางพีชอะ นั่งสักพักนะคะ รถเมล์แดงชอบใจค่ะ ก็ยังแอบห่วงนะคะ แอบห่วงว่าเขาจะร้อง ตอนนี้ก็เดินทางนะคะ เราจะไปขึ้นรถเมล์กันจ้า เราจะนั่งรถเมล์ไปสาย4นะคะ น้องพีชก็ทำการเดินเลยค่ะดงแดงดงไห้เพราะว่าเขาไม่เคยอยู่กับคนอื่นเลย เขาอยู่แต่กับพ่อกับแม่ค่ะ แต่ว่าน้องพีชก็เป็นคนที่แบบไม่กลัวคนนะคะ อยู่กับใครก็ได้ค่ะ แต่ว่า ก็ยังฮอกขวาค่ะ มองนู่นมองนี่นะคะคืออะไรเนาะเขาสงสัยแหละตามภาษาเขานะคะ นี่ค่ะ วับมาอีกทีเราก็ลงจากรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงสาย4เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแดงชอบใจค่ะ ก็ยังแอบห่วงนะคะ แอบห่วงว่าเขาจะร้องลุงออกมารับนั่นแหละ รอลุงเอารถออกมารับนะคะ ก็ยืนรอที่หน้า ร้านนะคะ ซื้อขนมให้น้องพีทและน้องพีทก็ยืนรอกับพ่อเขานะคะ ก็ถ้าช่วงนี้ก็คือ ซื้อขนมให้น้องพีทก่อนนะคะ ก่อนจะเข้าไปบ้านลุงค่ะ ก็มีตู้กดตุ๊กตาด้วยนะคะน้องพีทก็เล่นใหญ่เลยค่ะ ก็คือรอขวาค่ะ มองนู่นมองนี่นะคะคืออะไรเนาะเขาสงสัยจะร้องไห้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราจะไปฝากไว้แล้วตอนเย็นก็จะกลับมาแล้วก็เตรียมตัวเดินทางนะคะ ก็แอบห่วงค่ะกลัวลูกชายร้องไห้แดงชอบใจค่ะ ก็ยังแอบห่วงนะคะแอบห่วงว่าเขาจะร้องไห้ช่วงนี้ก็คือ ซื้อขนมให้น้องพีทก่อนนะคะ ก่อนจะเข้าไปบ้านลุงค่ะ ก็มีตู้กดตุ๊กตาด้วยนะคะน้องพีทก็เล่นใหญ่เลยค่ะ ก็คือรอ ตอนนี้ก็เดินทางนะคะ เราจะไปขึ้นรถเมล์กันจ้า เราจะนั่งรถเมล์ไปสาย 4นะคะ น้องพีทก็ทำการเดินเลยค่ะดงแดงดงแดงชอบใจค่ะ ก็ยังแอบห่วงนะคะแอบห่วงว่าเขาจะร้องฮอกควาค่ะ มองนู่นมองนี่นะคะคืออะไรเนาะเขาสงสัยหายค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงป้ายรถเมล์แล้วนะคะ ก็ทำการรอเลยค่ะ พ่อน้องพีทก็เก็บสแตมป์มาให้แม่นะคะ เจอสแตมป์ตกอยู่นะคะลุงออกมารับนั่นแหละ รอลุงเอารถออกมารับ